ตอนที่มีอาการป่วยอะคือเป็นยังไงถึงทราบว่าเราป่วยคะคือเกิดอะไรขึ้นทำไม
คือ จริงๆเนี่ยป่วยแรกอะค่ะก็คือเนื้องอกทีนี้เนี่ยเนื้องอกเนี่ยมันก็ไม่มีอาการเนอะเราไปตรวจถึงเจอแต่อันที่
อ๋อ
มีอาการแล้วนั่นคือ ซีสต์ถุงน้ำที่รังไข่แล้วมันจะเลื่อนไปที่ stage ที่จะเป็นมะเร็ง
หมายความว่ามีอาการยังไงคะ
คือ
ตอนนั้น
หยุดอยู่ดีประจำเดือนก็หยุดไปเลยปุ้ม ประจำเดือนมาอยู่ดีเดือนนี้ไม่มาอ้าวหายไปไหนละ
อ๋อแล้วหายไปกี่เดือนเราถึงรู้สึกว่ามัน
<laughs> หายไปเลย คือตอนแรกก็หายไป3 เดือน
โอ
ไม่ปกติเพราะว่าเพื่อนนุ่นเนี่ยเป็น
้
pre-menopause
อ่า
ทีนี้เนี่ยพอมีอาการนี้เราก็ถามเพื่อนก่อนว่าเอ๊ะตกลงว่าเราเป็นหรือเปล่าเพื่อนก็บอกไม่อาการมันไม่น่าใช่เราก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็ตรวจทีนี้อัลตราซาวด์ก็เจอเลยมีซิสถุงน้ำรังไข่ทั้งสองข้างแล้วก็คุณหมอฉีดยาที่จะเร่งการตกไข่ทีนี้ฉีดไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีผล
ค่ะ อืม อ่า แต่
ประจำเดือนก็ยังไม่มา
อ่า
ก็เสร็จแล้วทีนี้รอจนครบ1 เดือนประจำเดือนก็ไม่มาทีนี้ก็ หลังจากนั้นเนี่ย หน้าค่ะมันเริ่มเป็นสีเทาที่ป่วยซิสถุงน้ำอะค่ะก็ไปปรึกษาเพื่อนกับคุณแม่เพื่อนเขาก็บอกว่า
ค่ะ
เคยได้ยินเรื่อง water fasting ไหม เราได้เคยได้ยินแต่ IF
ค่ะ
intermittent fasting
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็อันนี้ทำยังไงล่ะเขาก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยกินแต่น้ำอย่างเดียวแต่ว่าต้องคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้มันได้ปริมาณที่คุณจะจ้ำเข้าไปได้ก่อน
อ้าว water fasting เอาใหม่คืออะไรแล้ววิธีการทำยังไงก่อน
water fasting เนี่ยนะคะอย่างแรกคือถามว่ามันคืออะไรคือกระบวนการ
ค่ะ
reverse and reset ร่างกาย
อ่า
ด้วยระบบการที่ autophagy
เป็นการเซตร่างกายเราใหม่
เซตร่างกายตั้งเข็มเราใหม่ตั้งนาฬิการ่างกายเราใหม่
พี่พูดถูกไหม อ่าโอเค ตั้งนาฬิกาใหม่
ตั้งนาฬิกาอะไรบ้างตั้งนาฬิการะบบเผาผลาญใหม่
อ่าโอเค
ตั้งนาฬิกาเรื่อง กระบวนการในเซลล์ใช่กระบวนการในเซลล์ของเราใหม่เพื่อที่จะเขาเรียกว่า
ระบบเผาผลาญ ค่ะโอเค ค่ะ อืม
เป็นการซ่อมสร้างร่างกายด้วยตัวของมันเอง
พี่วิธีการ
วิธีการก็คือ
ที่บอกว่าใช้แต่น้ำคือยังไงคะ
ทานน้ำประมาณ 5-6 ลิตรแล้วแต่คนนะคะ water fasting เนี่ยเราใส่เกลือเราใช้แค่
ห้าถึง
อันนี้1/4เพราะว่าธรรมดาเราใส่ถ้า1ลิตรหรือ 1.5 ใส่ครึ่งช้อน3ขวดใส่ครึ่งช้อนชาต้องดูสภาพ โรคของเราก่อนถ้าผู้ป่วยเนี่ยมีโรคหัวใจเบาหวานความดันไตไม่แนะนำเลย ทำไม่ได้
อ๋อทำไม่ได้
คนที่มีสุขภาพแข็งแรงแต่มีน้ำหนักตัวเกินหรือว่ามีภาวะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ้วนมากอย่างเงี้ย
อ่าน้ำหนักเกิน
สามารถที่จะทำได้แต่จะต้องมีการควบคุมระดับน้ำตาลก่อนที่จะเข้า water fasting ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะมีอาการคือเขาเรียกว่าปวดหัวเหนื่อยอ่อนเพลียมากกว่าเพราะว่าระดับน้ำตาลเราเมื่อสูงอะค่ะแล้วก็เราหยุดทานเลยอะร่างกายก็จะ
อ่า
ตกใจ